ได้บ่อังเออ เออ ได้บ่องุ่น นี่ก็ปอกให้คนน้อยกินเลย พูดนะพี่น้องเจ้าเบิ้งพุ่น ลูกข่อย มัดผมแกะพร้อมที่จะออกไปหาแม่แต่ว่าหังหลับบ่ไหว นอน
เดี๋ยวมาบ้านโอ้ยแค่นี้ก็นอนแล้ว
ใครวะ
เนี่ย
<laughs> อันถุงเอาไว้จะใส่อันให้ยายบีใส่ขี้ให้เขา
ไปของน้ำเดี๋ยวมันจะไปซอยขึ้น
เป็นวันของน้ำ
มองขึ้นมา
อือฮึ นี่นะพี่น้อง คนช่วยข่อย ใส่สุดสร้างแม่ได้แม่เพิ่นซื้อมาให้แต่ภูเก็ตพุ่น เอ้ยน้ำลายใหญ่ใส่ที่นอนมานอนแล้วเนาะ
ม
เด้ เอ้ย เอ้ยดิ้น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  มีความสุขหลายพี่น้อง เอ้ย มันจะดมให้ ไปสิไปใช้ได้เนาะเขาก็คือฮอดร้านข่อยเนาะ <laughs> สวัสดีค่ะคุณป้อม ตอนนี้ลูกข่อยก็แล้วแล้ววันนี้เดี๋ยวแต่ข่อยสิเฮ็ดลูกประคบประคบให้หลังให้เพิ่นมานี่ บ่เซาแกนั้นเนาะเดือนหนึ่งกับบ่เซาอย่างเทียเนาะ ทั้งเต้นทั้งใส่ส้นสูง นี่แหละก็สันสิว่าสุขภาพสำคัญที่สุดติเนาะ สุขภาพ บ่ดีเขาเข้าไปเฮ็ดงานบ่ได้เด้ <laughs> ดมดากก้อนจักหน่อยก่อน ดมดากก้อนจักหน่อยก่อนนะ เอ้า อืมมาดมดากก่อน
เนี่ยกูว่า
ฮะ นี่ก็นอนตัว
เอื้อนมืออื่นปะอันมืออื่นไปเลยบ่ได้บ่
ไปใส่คะ
หมายถึงว่าผ่านไปเลยบ่ได้
<laughs> อันนี้แค่อ่าเบาๆค่ะ
มืออื่นอีกกันนะ
มืออื่นอีก อื่นจะ ต้อนรับคนหลายโอ้ตกหลักตกดักตกดักตกดักเขา เออ เออเออเออนอนลงนอนลง นอนลงนอนลงเออแม่ยี่นี่แม่ยี่นี่โอ้ แม่ยี่นี่แม่ยี่นี่เออ จ้ะจ้ะจ้ะ
นี่คือว่า
อืม จ้ะโอ้ไผ่ว่าไผ่ว่า อืมไผ่ว่าอีไหนแม่มาบอกอ๋อ อีหลัแม่โอ้ยหานอนบ่ชื่นเด้หลานนอนหัวตะนอน หลานนอนหัวตะนอน
อืม มาเขาเอ้ยมาปวดจังเลย เป็นไง ไม่ร้านกินกิน กินก็ได้ มันจะแม่ตาแม่
น้ำลายเลย
อืม
อืมไผว่าอีหว่าแม่นี่ อืม แม่เนาะ นอนบ่อิ่มไม่ยากตัวเด็กน้อย นอนอิ่ม มันก็เล่นกับหัวตัว
นี่สมจิตบ่ท้องกับมาติ
เอาเมียมาให้
อืม